ข่าวกิจกรรมวันบวรที่บวรราชธานีอโศกวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นการต้อนรับวันใหม่ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมของส่วนกลางที่ศาลาฟังธรรมเฮือน00ร่วมกันของพี่น้องคุ้มต่างๆพี่น้องคุ้มต่างๆและนักเรียนได้ร่วมกันเล่นเกมกระซิบเสียงทดสอบการฟังจากนั้นก็แยกย้ายจากกลุ่มใหญ่เพื่อไปพูดคุยกลุ่มย่อยหัวหน้าคุ้มต่างๆได้อธิบายรายละเอียดของการทำงานให้ลูกคุ้มได้เข้าใจวันนี้ใช้เวลาน้อยกว่าวันอื่นๆค่ะในเวลา 6:30 น.ก็แยกย้ายกันไปทำงานค่ะกลุ่มสีเหลืองชีวิตวันใหม่ได้ไปลงฐานงานที่สวนฟักทองริมมูลก่อนทำงานก็มีการแนะนำให้ข้อมูลรายละเอียดในการปลูกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะได้ช่วยกันปลูกและก็ได้ช่วยกันถอนหญ้าคลุมฟางซึ่งการทำงานวันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานแบบปฏิบัติธรรมมีภาษาเป็นปัจจัยได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะงานนอกคือผลการถอนหญ้าแม้จะมีคนลงงานมากถึง40คนแต่เพราะพื้นที่แปลงฟักทองที่กว้างใหญ่มากพอสมควรการถอนหญ้าในวันนี้จึงไม่สำเร็จเลยทีเดียวจากนั้นก็มีการสรุปงานโดยท่านสมณะประจำกลุ่มค่ะกลุ่มสีม่วงกลุ่มมันม่วงคุ้มตะวันออกกิจกรรมวันนี้คือไปทำภารกิจถอนหญ้าที่สวนโนเนมสวนโนเนมเป็นสวนที่ปลูกพืชผักสวนผสมมีทั้งกล้วยกะหล่ำปลีบรอกโคลีชายาและผักพื้นบ้านหลายชนิดค่ะภายในสวนรื่นรมบรรยากาศดีและการทำงานก็รื่นเริงสนุกสนานทั้งผู้ใหญ่และเด็กทำงานแบบไม่มีช่องว่างกันเลยค่ะกลุ่มสีแดงทองคำแพงแท้กลุ่มนี้ก่อนที่จะไปทำงานได้พานักเรียนชั้นม.1 ขึ้นรถไปทัศนศึกษาคือไปสัมผัสกับบรรยากาศริมมูลก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นได้สูดอากาศสดชื่นจากนั้นก็พาวนรอบๆหมู่บ้านเฟส1ค่ะหลังจากนั้นก็ไปพบพ่อฐานงานนั่นก็คือปู่เถาได้รับความรู้ในเรื่องของการทำงานและความรู้ในการปลูกข้าวโพดและฟักทองค่ะหลังจากฟังความรู้แล้วก็ได้ปฏิบัติงานคือร่วมกันดาหญ้าที่แปลงฟักทองทั้งผู้ใหญ่และเด็กก็ช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่ค่ะมีผู้ใหญ่บางส่วนได้ไปช่วยกันหยอดเมล็ดหัวผักกาดใส่ปุ๋ยและคลุมฟางค่ะอีกจุดหนึ่งที่ได้ทำงานร่วมกันในวันบวรนั่นก็คือที่แปลงหอมนาคำยอดมีการรวมกันของสองกลุ่มค่ะคือกลุ่มสีส้มคุ้มตะวันตกไม่ตกภพและกลุ่มสีชมพูคือกลุ่มชมพูทวีปทั้งนักเรียนและผู้ใหญ่ทำงานด้วยความพร้อมเพรียงกันค่ะท่านสมณะท่านสิกขมาศก็ให้โอวาทว่าหอมหัวดีคนก็หัวดี สองกลุ่มคึกคักใจเต็มร้อยได้ทำงานวันนี้ได้วิตามินดีจากแสงแดดแยกแยะหอมง่ายกว่าถอนกิเลสแต่ถ้าพวกเราสามารถอ่านเวทนาคือแยกอาการลิงคะนิมิตอุเทศได้ก็จะพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นท่านอนุโมทนากับพวกเราที่สร้างปัจจัย 4 สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในสถานการณ์ยุคโควิด -19 และที่ประทับใจสุดๆก็คือทีมหลวงปู่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์แวะมาเยี่ยมพวกเราพร้อมกับวาทะที่ว่าให้ช่วยกันเก็บหอมรอมริบถ้าพวกเราทำตั้งแต่วันนี้ความหวังที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็งมีแน่นอนค่ะ
ข่าวโฮมแฮงนิสิตวนบทุกวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ยังคงมีวันโฮมแฮงของนิสิตวนบแต่ละกลุ่มลงงานตามฐานต่างๆที่ยังมีความเป็นเอกภาพของผู้ใหญ่ที่เคลื่อนตัวออกจากฐานงานของตนเองลงฐานงานส่วนกลางที่ยังคงต้องการแรงงานช่วยเหลืออยู่ค่ะในสัปดาห์นี้วันพฤหัสบดีที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 มีนิสิตวนบลงงานตามฐานต่างๆดังนี้ค่ะกลุ่มเฝ้าแนรวมตัวกันไปปลูกเผือกที่สวนทำกินกลุ่มแสงอรุณ 7 ไปถอนกระเทียมที่นาลานกราบกลุ่มยินดีไปล้างแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาอาคารบวรกลุ่มวัย 555 รวมตัวกันรับทำอาหารที่เฮือนหยังกินส่วนนิสิตวนบกลุ่มไม่มีรวมตัวกันขนดินปลูกลงบล็อกที่สวนแม่เปลี่ยนค่ะ หลังการลงงานครั้งนี้สมณะประจำกลุ่มได้นำสรุปงานสรุปสภาวธรรมเพื่อติดอาวุธทางปัญญาและปรับสัมมาทิฏฐิให้นิสิตวนบด้วยการออกจากฐานงานประจำมาร่วมกิจกรรมโฮมแฮงทำให้นิสิตวนบได้ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านค่ะ
นะครับ เห็นผลงานแล้วโอ้โห
ไม่
ความเหนื่อยหายหมดเลยครับ
โอ้
สนุกสนุกเหมือนน้ำมนต์เลยค่ะรู้สึกสนุกดีตอนแรกคิดว่าจะไม่เสร็จนะเอาจนเสร็จตอนแรกคิดว่าเขาบอกว่าไม่ต้องเสร็จก็ได้แต่พอท่านบอกว่าทำให้เสร็จก็ทำได้
ไม่เปลี่ยน
เอาไม่เปลี่ยนมาทำให้เสร็จ บางทีก็มีเหมือนกับว่ามีมิตรดีสหายดีเหมือนมาเพิ่มพลังให้กันนะเนาะ
ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
เสียงนิดนึง
ข่าวกิจกรรมผู้สูงอายุราชธานีอโศก เมื่อวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 บ้านราชยังคงอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้พี่น้องชาวบวรราชธานีอโศก สร้างกิจกรรมดีๆขึ้นมา โดยเฉพาะกิจกรรมผู้สูงอายุที่ใต้เฮือน00 เวลา 12 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาโดยประมาณ มีกิจกรรมโครงการเสริมสร้างสุขภาพผู้สูงอายุชุมชนบวรราชธานีอโศก โดยทีมงานสาธารณสุขบุญนิยมและจิตอาสาหลายคนมาช่วยถ่ายทอดองค์ความรู้ เพิ่มทักษะการดูแลสุขภาพด้วยตนเองแบบง่ายๆ กิจกรรมเริ่มจากการปฐมนิเทศจากท่านสมณะแก่นเกล้า สาระกโรได้ให้ข้อคิดทางธรรมว่า
มันเจอทุกข์แล้วมันดีอยู่แต่เราจะวางทุกข์มันได้ยังไงเนี่ย ตัวเนี้ยตัวที่เราจะวางทุกข์ได้ยังไงเนี่ยตัวที่วางเราจะวางมันทิ้งไว้ตรงจุดไหนน่ะ ที่บอกว่าหาตัวมัชฌิมาให้มันได้ ตัวมัชฌิมาตัวพอดีนั่นน่ะ มันหาเนี่ยหาไปหามานะ มันไม่ใช่ว่าจะได้พอดีเปี้ยเปี้ยเปี้ยเท่าไหร่นะตัวมัชฌิมาเนี่ยมันก็ต้องตรงไปทาง ไม่พอดีบ้างทางขาดทางเกินบ้าง
ผู้สูงอายุทำงานก็ให้รู้พักรู้เพียรประมาณการใช้แรงกายให้พอเหมาะอย่าหักโหมจนเกินกำลังควรสะสมพลังงานที่ดีที่บริสุทธิ์จากการลดกิเลสเป็นพลังงานที่ดีต่อจิตวิญญาณดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอัปปติทิอนายุหังจากนั้นผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยการใช้ตะบองยาวการฝึกสมองเพิ่มทักษะด้วยท่าทางประกอบจังหวะ และช่วงรายการพิเศษก็จะมีคุณอาธรรมชาติ พงโสภา และทีมงานมาร่วมแสดงดนตรี การร้องเพลง สร้างความสนุกสนานรื่นเริง ก่อนที่ผู้สูงอายุจะแช่มือแช่เท้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของร่างกายให้สดชื่น ต่อมาเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ บวรราชธานีอโศกก็ได้รับหนังสือทบทวนธรรมจากพี่น้องแพทย์วิถีธรรมจำนวน 500 เล่มเพื่อแจกจ่ายให้กับชุมชนบวรราชธานีอโศกก็ขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ค่ะ
ข่าว สวนสมุนไพรบ้านราชแห่งใหม่ บนเนื้อที่ 6 ไร่ ที่กลางหมู่บ้านวังกางฮุงซึ่งอยู่ห่างจากบ้านราชธานีอโศกประมาณ 5 กิโลเมตร และเป็นพื้นที่สูงน้ำไม่ท่วม เป็นพื้นที่ของผอ.หนึ่งพุทธวิมุตตินันท์ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์บุญนิยมทีวี ได้นำมาทำเป็นสวนสมุนไพรขนาด 6 ไร่ โดยมีคุณหมอแตงไทย ซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยประจำหมู่บ้านราชธานีอโศกเป็นผู้ดูแล ในช่วงนี้มีการวางระบบน้ำและต่อจากนี้จะมีการปลูกสมุนไพรเพื่อให้เป็นที่ศึกษาของนักเรียนแพทย์แผนไทยศีรษะอโศก อาการภรรยาของคุณหมอแตงไทยเล่าให้ฟังว่ารู้สึกดีใจที่ผอ.หนึ่งพุทธเดินมาถามถึงที่บ้านว่าต้องการที่ดินไว้ปลูกสมุนไพรหรือไม่ ซึ่งตนเคยเห็นที่แปลงนี้มาก่อนแต่ไม่คาดว่าจะเป็นของผอ.หนึ่งพุทธจึงนำเรื่องเสนอกรรมการหมู่บ้านและได้รับอนุญาตให้ปลูกสมุนไพรตอนนี้กำลังหาญาติธรรมที่สนใจมาอยู่ประจำที่สวนสมุนไพรแห่งนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่คุณหมอแตงไทยนะครับ เจริญธรรมสำนึกดีครับ